สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดอธิบายเกี่ยวกับ Imbalance นะครับ หรือบางคนก็เรียกว่า FVG Fair Value Gap นั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยผมจะอธิบายว่า Imbalance หรือ FVG คืออะไร Imbalance หรือ FVG คือบริเวณที่รายใหญ่ครับ เขาเก็บออเดอร์ไว้ ซึ่งเมื่อราคาไปถึงบริเวณนั้นแล้ว จะเกิด reaction นะครับ ไปในทาง buy หรือ sell นะครับ แล้วแต่ตามเทรนด์นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ ผมจะให้ดู candle 3 แท่งนะครับ เพื่อจะมาวิเคราะห์ imbalance หรือ fair value gap นะครับ อย่างเช่น อันนี้นะครับ จะเป็นแท่งที่ 1 อันนี้คือแท่งที่ 1 ครับ แล้วก็แท่งนี้คือแท่งที่ 2 แท่งนี้คือแท่งที่ 3 นะครับ 1 2 3 นะครับ ทีนี้เราจะดูยังไง imbalance หรือ fair value gap เราต้องดูราคาเปิดปิดของแท่งที่ 1 และแท่งที่ 3 นะครับ ที่ว่าไส้เทียนมันไม่ชนกัน ไส้แท่งเทียนไม่ชนกันก็คือ บริเวณนี้นะครับ ปลายไส้แท่ง 1 ถึงข้างบนแท่งที่ 3 บริเวณเนื้อที่ว่างๆตรงนี้ครับ เขาจะเรียกว่า fair value gap หรือ imbalance นะครับ อ่ะ ตอนนี้เรามาดูอีกชุดหนึ่ง สมมุติเราลบอันนี้ออกไป โอเค ตอนนี้เราจะเริ่มนับอันนี้เป็นแท่งที่ 1 นะครับ แล้วก็นับไป 3 แท่ง 1 นะครับ 2 อันนี้แท่งที่ 3 ชุดนี้เราจะสังเกตได้ว่าไม่มี imbalance นะครับ ก็คือเห็นไหมครับ ปลายไส้แท่งที่ 1 กับแท่งที่ 3 ตรงนี้มันไม่มีระยะห่างแบบชุดแรก เพราะฉะนั้นอันนี้จะไม่มี imbalance แล้วก็ไม่ต้องตีครับ สมมติอันนี้เป็นเทรนลงนะครับ ตลาด break structure ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ตี fib นะครับ อันนี้ราคา premium discount โอเค กรณีนี้เราจะเห็นได้ว่า imbalance เนี่ยอยู่ในโซนพรีเมียม เพราะฉะนั้นบางคนนะครับ เขาก็จะรอ sell ตรงนี้นะครับ แล้วก็ sell ลงมา ตาม target เรื่อยๆครับ แล้วแต่ บางคนเขาก็จะรอ sell ที่ order block บางคนก็จะรอที่ imbalance หรือบางคนรอราคาวิ่งไปถึง imbalance แล้วไปดูใน time frame เล็ก ให้เกิดการกลับตัวแล้วค่อยเข้าก็ได้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ในกรณีของ ขาขึ้นก็จะเหมือนกับเมื่อกี้ครับ แต่ว่าแค่สลับฝั่งกัน เราก็จะดู 3 แท่งเหมือนเดิมครับ แท่ง 1 นะครับ แท่ง 2 โทษทีครับ กดผิด แท่ง 2 นะครับ แล้วก็แท่งที่ 3 นะครับ 3 แท่งนี้ ขีดอันนี้ดีกว่า จะได้ดูง่ายๆ โอเค แท่ง 1 แท่ง 2 แท่ง 3 3 แท่งนี้ ทีนี้เราดูเหมือนเดิมครับ ปลายไส้ของแท่ง 1 และแท่ง 3 ต้องไม่ชนกัน แบบนี้ครับ บริเวณที่ไม่ชนพื้นที่ว่างๆตรงนี้ครับ คือ imbalance หรือ fair value gap เราก็ตีไป เพื่ออนาคตราคามาถึงก็สามารถ buy ได้นะครับ หรือว่ารอกลับตัวใน time frame เล็ก แล้วค่อย buy ก็ได้ครับ แล้วตอนนี้เรามาดูอีกชุดหนึ่ง สมมุติเรานับ อันนี้เป็นแท่งที่ 1 แท่ง 2 แท่ง 3 ชุดนี้ก็จะไม่มี imbalance ครับ นี่ผมทำไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างว่าแบบไหนคือมี imbalance หรือไม่มี imbalance จะได้เพื่อนๆจะได้เข้าใจกัน จะได้นำไปใช้กันได้อย่าง ถูกต้องนะครับ โอเค ในกรณีนี้ เมื่อราคามันเบรก สมมุตินะครับว่า มัน break structure ขึ้นใหม่นะครับ ตรงนี้ BOS BOS break structure ตรงนี้ ราคาลงมาถึง imbalance สมมตินี้เราตีปึ๊บ premium discount อันนี้อยู่ ข้างล่างนะครับ ข้างล่าง 50% นั่นหมายความว่าอยู่ในราคา discount คือ เราควร buy ได้นะครับ ตามหลักการ buy ในเทรนขาขึ้นนะครับ ดัก buy บริเวณนี้ แต่ว่า อันนี้เป็นแค่ ความรู้ประกอบนะครับ ใจผมไม่ได้อยากให้จะไป เข้าออเดอร์ buy หรือ sell ที่ imbalance การจะเข้า buy หรือ sell ผมว่ามันต้องมีความรู้เรื่องอื่นประกอบด้วยครับ ไม่ใช่ว่าดูแค่ imbalance แล้วก็เข้านะครับ ผมไม่อยากให้เพื่อนๆไปเข้าตรงๆเลยแบบนี้ บางทีมันอาจจะโดน stop loss ได้ครับ โอเค เราจะลองมาดูตัวอย่างข้างบน นะครับ ผมจะตีให้ดูนะครับ imbalance นี่ครับ กราฟวิ่งเป็นเทรนขาลง นะครับ ผมก็ตี imbalance ตอนนี้คือ บริเวณนี้เห็นไหมครับ รับสีดำนี้เป็นแท่ง1 2สีเขียวนี้เป็นแท่งที่3นะครับ ปลายอันนี้ปลายแท่ง1กับปลายแท่ง3มีเนื้อที่ว่างๆ เพราะฉะนั้น candle ต่อไปก็มาชนแล้วก็ลง แต่ว่า กราฟทรงนี้เขายังมีพื้นที่อีกเยอะของ imbalance นะครับ บางคนก็จะมองว่าเหลือตรงนี้ ในอนาคตก็มาชน แล้วก็ลงต่อ โอเค อันนี้ก็ imbalance นะครับ บางกราฟก็จะมี imbalance หลายโซนนะครับ มีมากกว่า1ก็ได้ครับ อันนี้มันขาลงเนาะ ผมก็จะตีแต่ใน ขาลง เพราะถ้าผมตีสวนขาขึ้นกลัวเพื่อนๆจะงงอะสมมตินี้ผมมันก็เป็น imbalance ในทางขาขึ้นเหมือนกัน แต่ผมจะไม่ตี ผมจะตีตามเทรนด์ไป โอเค บริเวณนี้ก็ imbalance ได้นะครับ ต่อมาก็บริเวณนี้ บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราควรจะดู Premium Discount ด้วยนะครับ เอาผมไปทีละขั้น โอเค ตรงนี้เป็น BOS นะครับ Break Structure นี่ผมยกตัวอย่างให้ดูสักอันหนึ่ง Break Structure นะครับ แล้วเป็นเทรนขาลง พอตรงนี้ก็ไป Inducement ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ผมจะเขียนว่า IDM นะครับ ขึ้นไปที่โซนนี้ Imbalance ตรงนี้แล้วราคาทุบลงมา BOS นะครับ Break Structure ทีนี้เราตี Imbalance ไว้ ราคามาแล้วเราก็ดูอีก step หนึ่งก็ได้นะครับ คือตี Premium Discount จุด High ถึงจุด Low ที่โดนเบรกไปคือตรงนี้นะครับ Low นี้ นี่ครับ ระยะเขาก็จะอยู่ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็สามารถเข้าเทรดตรงนี้ได้ นะครับ แต่ risk reward จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าบางคนไม่ซีเรียสอยากเข้าเทรดแค่ตรง imbalance ก็โอเคครับ stop loss วางไว้บน high นะครับ take profit ตรงนี้ข้างล่าง หรือแล้วแต่ถ้าบางคนมองด้านซ้ายเนี่ย ในอดีตที่ย้อนมาครับ ถ้ามันมี low อะไรที่สามารถเป็น liquidity แล้วโดนลงมาทำลายได้ครับ ถ้าสมมติด้านซ้ายมีนะครับ ก็ลากเส้นมาแล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับ นั่นแล้วแต่ว่าก็ต้องดู low เป็นด้วยนะครับ ว่า low ไหนน่าจะโดนทำลาย หรือว่า low ไหน มันอาจจะไม่โดนทำลายนะครับ ก็ระวังไว้นิดนึงนะครับ ก็ตีไปได้เรื่อยๆ อย่างบริเวณนี้ที่เขาขึ้นมาเกี่ยว เนี่ยครับ ปึ๊บ เนี่ย ตรงเนี้ย อันเนี้ยเขาขึ้นมา mitigate โซน order block ซึ่งเป็นโซน supply เดี๋ยวผมจะตีสีแดงๆให้ โซนเนี้ยเขาไม่ค่อย เอ้ยเขาไม่ได้ไม่ค่อย เขาไม่ได้มา mitigate imbalance อะเขาตั้งใจมา order block แบบที่ผมบอกเลยครับว่า ถ้ามันราคามันมาถึง order block เนี่ย risk reward มันจะดีกว่า imbalance เนี่ยครับ ก็ short ตรงนี้ อ่ะอันนี้สมมติผมเข้าแบบ ไม่ต้อง confirm ใน time frame เล็กนะครับ TP ก็ที่ low นี้ low ล่าง นะครับ ทำไมถึงมา order block ตรงนี้ เพราะว่ามันยังไม่ได้ถูกใช้ไปครับผม เห็นไหมครับบล็อกนี้ตอนตีตลาดวิ่งลงมา move นี้เขาย่อขึ้นไป เขาไป mitigate แค่ไอโซนเหลืองๆ คือโซน FVG แต่ว่าเขาไม่ได้ไปถึงโซนสีแดงเลยโซน order block เพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่ได้โดน mitigate ในอนาคตก็ตลาดก็มีสิทธิ์มาทำลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้เท่านี้ครับผม ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเผื่อผมลงคลิปใหม่ๆในอนาคต ขอบคุณมากครับ